ตัดต้นเกือบหมดเลย เหลือตอเพียงเท่านี้ ไม่กี่วันก็จะฟื้นคืนมาใหม่ค่ะ ต้นแค แคนะคะ ชื่อเพราะค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ต้นแคต้นนี้สูงมากค่ะ ย่าย่าปลูกมาประมาณสองปีนะคะ ตอนต้นเขาไม่สูงนะคะ เราก็ได้เก็บดอกแคเอาไปใส่แกงนะคะ เอาไปแกงส้มกับกุ้งอร่อยมากเลยค่ะ แต่เผลอแป๊บเดียวนะคะ ต้นสูง สูงนี่ถ้าแหงนคอตั้งบ่าเลยนะคะ สูงมาก ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เราไม่สามารถเก็บผลผลิตหรือดอกแคเอาไปกินเอาไปแกงได้ค่ะ วันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องทำการ ทำต้นเขาให้ต่ำนะคะ โดยการตัดแต่ ย่าย่ามีมีดพร้าด้ามเดียว แถมไม่ค่อยคมด้วย <laughs> ก็ทำไปตามประสานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ต้องตัดต้นแคค่ะ แคอย่างไรก็ต้องตัดนะคะ เพราะว่าปลูกไปสูงๆอย่างนั้นไม่มีประโยชน์ค่ะ เกะกะด้วย เวลาตัดก็ยุ่งยากนิดนึงค่ะ เพื่อนๆ เพราะว่า ตรงนี้นะคะมีต้นไม้อื่นๆด้วย ยังมีดอกแค และยอดอ่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บดอกออกมาก่อนนะคะ เก็บดอกกับยอดอ่อนมาก่อน เดี๋ยวค่อยไปคิดนะคะว่าจะเอาไปทำอะไรดี ก็เก็บมาวางไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะเดี๋ยวยาย่าตั้งใจว่าจะตัดหมดทั้งต้นเลยค่ะ ให้เขาแตกใหม่ ซึ่งจะได้ไม่สูงเกินไปนะคะ นี่ค่ะดอกแค มีเยอะเลยค่ะ เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวโค่นต้นให้มันต่ำลงนะคะ เอาเก้าอี้รองค่ะ ปีนขึ้นไปยืนบนเก้าอี้นะคะ ต้นแคต้นนี้สูงมากค่ะ ถ้าปล่อยให้สูงนานๆ ไม้แคก็ตัดยากค่ะ แล้วก็มีกิ่งเยอะ กิ่งของเขานี่แหละจะทำให้ต้นไม้อื่นที่เราไม่ต้องการให้เสียหายนะคะ เกิดความเสียหายได้ เนี่ยกิ่งยาวมากค่ะดีที่ว่าปลายกิ่งเขาไปพาดบนโรงเรือนนะคะ บนโรงเรือนซาเลนหลังคาไม้ใบสวยค่ะ เสร็จแล้วต้องหั่นเป็นท่อนสั้นๆนะคะ จะได้ขนย้ายง่ายค่ะ ดีที่ต้นแคคราวนี้ไม่มีมดแดงนะคะ คราวที่แล้วมีมดแดงค่ะ นี้ดอกอ่อนนะคะ ดอกอย่างเงี้ยนำไปทำอาหารได้ค่ะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ว่าจะแกงหรือไม่ไม่รู้นะคะ ต้องรีบจัดการกับกิ่งก้านที่ตัดมาก่อนค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะแถวบ้านย่าย่าพอช่วงเย็นฝนจะตกค่ะ เราต้องรีบทำงานกลางแจ้งแต่เช้า หรือไม่ก็อย่าเกินเที่ยงนะคะ ไม้แคเป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีเนื้อไม้นะคะ เราสามารถหักด้วยมือ หรือหักด้วยเข่าก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะย่าย่าจับมาแล้วก็มางัดกับเข่าตัวเองนะคะ แต่ถ้าไม้เนื้อแข็งไม่ได้ค่ะ หัวเข่าหักแน่เลย <laughs> นี่ทำได้เลยเห็นไหม นอกจากย่าย่าปลูกไม้ใบสวยนะคะย่าย่าก็สามารถลุยสวนได้ค่ะ <laughs> มีความจำเป็นต้องทำนะคะ ในทุกกิจกรรมเราทำอะไรก็ตามนะคะ เราต้องเพิ่มเติมให้ตัวเองคือความสุขค่ะ
ตัดต้นไม้นิดเดียว ได้เหงื่อเลยค่ะ ร้อนมาก
ต้นแคนี้ย่าย่าตัดมาหลายรอบเลยนะคะ จะเห็นว่าที่ตอจะมีรอยตัดเดิมๆอยู่ ก็จะตัดตรงที่ใกล้เคียงกันนะคะ เพราะตรงนี้คือความเหมาะสมที่เราจะเก็บดอกแคนะคะ เราสามารถเอื้อมเก็บได้ค่ะ เงยขึ้นไปบนท้องฟ้าที่ต้นแคเคยอยู่ ตอนนี้โล่งแล้วค่ะ แดดสามารถส่องมายังพื้นได้บ้าง เมื่อกี้ย่าย่าก็ตัดต้นอย่างอื่น เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ คือต้นแก้ว กิ่งแก้วก็ยาวเกะกะแล้วค่ะ ทำงานเสร็จพอดีเลยค่ะ ฝนตกลงมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ฝนตกไม่นานค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ก็เหลือแต่ร่องรอยว่าฝนตกผ่านไปแล้วค่ะ ยอดแคและดอกแคนี้ทำอาหารได้นะคะ ความสุขหาได้ไม่ยากนะคะ อยู่ข้างๆตัวเรานี่เอง หาให้เจอกันนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย